หาร้านคอมดีๆกันใช่ไหมล่ะ มาร้านนี้เลยคอมพิวเตอร์บีไซหรือคอมพิวเตอร์มือสองลำร้านนี้ราคาถูกราคากันเอง มาเลยนะครับ โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมก็ได้ซื้อคอมมาใหม่นะตัวนี้ เดี๋ยวผมไปเปิดสเปคให้ดู ตอนนี้ผมก็มารีวิวก่อน ผมซื้อมาในราคา สามพันแปดร้อย นะ ไอ สาม นี่ อันนี้คือตัวเก่าแล้วที่เราใช้ ผมก็จะเอามันไปขายนะ คือเนี่ย คือผมซื้อคอมใหม่นะทุกคน ผมต้องการจะเพิ่มประสิทธิภาพของการตัดต่อขึ้นครับ มันก็เลยจำเป็นต้องซื้อ เครื่องนี้ผมก็จะขายนะ หรือว่าถ้าใครสนใจอะไรก็ได้ เพราะว่าสเปคมันก็ไม่ได้แรงอะไรมาก เล่นเกมได้บางเกมนะ แต่ไม่มีการ์ดจอ การ์ดจอตัวนี้อ่ะ ผมจะเอาไปใส่ตัวนี้นะ เนี่ย เจ็ดห้าศูนย์ตัวเนี้ย ผมจะเอาไปใส่ตัวนี้ เนี่ย คือผมก็เสียดายเครื่องนี้นะ ผมก็ไม่อยากขายหรอก เก็บไว้ให้เพื่อนตัดต่อ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เปิดคอมกันเลยไป โอเคครับ ผมก็ได้มาติดตั้งคอมใหม่แล้วนะ นี่ นี่โต๊ะคอมมันเดิมเหมือนเก่า นี่ แต่เขาบอกว่าให้ Windows เจ็ด ก่อน แต่ Windows สิบ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปลงแล้วก็ไปเปลี่ยนการ์ดจอใหม่มาดีครับ ผมก็ได้ตัวนี้มา โดยในราคา สามพันแปดร้อย นะครับ ไปรับเองจากร้านเลย เดี๋ยวผมลงร้านให้นะครับ อยู่ใต้คลิป อันนี้ก็จะเปลี่ยนไฟได้นะทุกคน เนี่ย เปลี่ยนได้ ว่าเราอยากได้สีไหนนะ นี่ รกมากตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเทสเกมให้ดูนะ นี่ ก็ขอกลับลาไปกับคอมเครื่องชุดนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์ย้อนหลังแล้วกัน วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เจอกันรักนะจุ๊บจุ๊บ